พี่น้องชาวอทร ที่รักทุกท่านนะคะดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกโซนที่ 3 เทศบาลนครพิษณุโลกประจำปี 2568 ในวันนี้ในท้องถิ่นที่มีจิตอาสาในการช่วยเหลืองานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จึงได้จัดทำโครงการอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกถึงส่งเสริมให้สมาชิกอทร และกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ให้แก่สาสิ่งแวดล้อมในเขตเทศบาลนครพิษณุโลกความเป็นมาบทบาทก่อนจะมามีอทรมันมีเรื่องราวอย่างไร นายกขอเท้านะเพื่อทำความเข้าใจด้วยกันกระทรวงสาธารณสุขในการดูแลบัตรทองเรื่องให้เขาให้ ของพี่น้องประชาชนเป็นขั้นก็คืออยากให้คนไทยของเราเนี่ย ได้เข้าถึง หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าไม่เคยได้พบหมอเป็นก็ดูแลรักษากันไปตายก็ตายตามสภาพ นั่นคือสมัยก่อนคนทุกคนที่เกิดมาเป็นคนไทยประกาศมานี้ทุกคนบอกมันจะพอเหรออยู่ในประเทศที่ นั่นหมายความว่าเทศบาลก็ไป MOU กับกระทรวงตอนนั้นคุณหญิงสุดารัตน์เป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็ไป MOU กับรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเทศบาลจะเป็นเจ้าของบัตรทองเอง การเป็นเจ้าของบัตรทองเนี่ยเงิน 2,000 กว่าบาทเนี่ยมันมีอะไรบ้าง หนึ่งเงินตัวนั้นจะต้องเอามาทำงานเรื่อง งานส่งเสริมเนี่ยนะส่งเสริมยังไงให้คนมีสุขภาพดีภายอยู่3แห่งโรงพยาบาลพุทธชินราชโรงพยาบาลมหาลัยนเรศวรก็โรงพยาบาลในค่าย นะคะแล้วเราก็ทำ MOU กันเรื่องหมอด้วยนะคะเรื่องหมอด้วยดูแลรักษาศูนย์สุขภาพของเราก็เปิดบริการด้วย นี่เป็นเรื่องที่เริ่มต้นแต่เราบอกคุณหญิงสุดารัตน์ไปบอกว่าถ้าให้เราทำบัตรทองเนี่ยเราต้องมีอสมนะเมื่อก่อนเนี่ยอสมทั้งหลาย ถ้าคนรุ่นเก่าๆสงสัยนะไม่มีละมั้งคนเซ็นจะเลือกอสมคนไหนเทศบาลเป็นคนเซ็นให้ แล้วส่งให้กระทรวงสาธารณสุขส่งให้สาธารณสุขใช่ไหมคะก็ทำกันอย่างนี้มาก่อนเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนนี้เครือข่ายการทำงานของเทศบาล ก็ จึงมีพี่น้องชาวอสมเป็นเครือข่ายการทำงานด้วย เราไม่ได้ทำเรื่องอย่างนี้อย่างเดียว ไม่ขาดทุน เทศบาลไม่ต้องชักเนื้อไม่ต้องเอางบประมาณที่เรามีอยู่เนี่ยไปเติมให้กับพี่น้องประชาชนนั่นหมายความว่าเงินที่หลักประกันสุขภาพเขาให้มาเนี่ยเพียงพอต่อการดูแลพี่น้องประชาชน พอทำมาเป็น10 ปีตัวเลขมันเด่นชัดเขาก็เริ่มรู้แล้วว่าอ๋อทำได้ ถ้าเราส่งเสริมงานป้องกันงาน การออกกำลังกายดีๆให้คนป่วยน้อยลงดูแลหน่อย ป่วยน้อย ก็หมายความว่าดูแลได้เพราะฉะนั้น 2,000 ที่เขาให้มาเนี่ยพอดูแลเทศบาลก็ไม่ขาดทุนแต่ตอนหลังมาเนี่ยโรงพยาบาลนะคะหน่วยงานของรัฐเขาก็เอาเรื่องของการรักษาทุกโรคเนี่ย เอากลับไปทำนั่นก็หมายความว่าโรงพยาบาลพุทธชินราชเป็นคนดูแลตรงนี้
อทร
ที่ แต่เราอาจจะยังไม่ค่อยได้ทราบกันเท่าไหร่ว่ามีอทลนะ ตอนนั้นก็มีการสมัครอทลเช่นกันนะครับแต่ก็จะเป็นเฉพาะบางกลุ่มอทลคือใคร นะครับ คือใครก่อนนะให้กับใครก่อนครับให้กับผู้นำชุมชนก่อน ผู้นำชุมชนต้องทราบก่อน นะครับเพราะว่าถ้าเกิดผู้นำชุมชนคุยกันแล้วแต่ผู้นำชุมชนคือใครครับก็คือ ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับท่านอาจจะมีหลายตำแหน่ง ครับท่านเป็นผู้นำชุมชนที่อยู่ในชุมชนท่านเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในชุมชน